อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับเรามาเจอกันอีกในหลักภาษานะครับคาบที่7นะครับการเขียนรายงานและโครงงานนะครับคุณโลก ก่อนที่คุณครูจะอธิบายเรื่องของการเขียนรายงานและโครงงานคุณครูมีคำถามที่จะถามเราหน่อยนะครับ นักเรียนคิดว่าขั้นตอนแรก หรือขั้นตอนเริ่มต้นของการศึกษาค้นคว้าคือขั้นตอนใดเพราะเหตุใด ขั้นตอนการเลือกเรื่องที่จะศึกษานะครับคุณโลก เพราะถ้าไม่มีการเลือกเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะเริ่มศึกษาหรือค้นคว้าได้ นะครับ โอเคนะครับ การเขียนรายงานนะครับคืออะไรนะครับการเขียนรายงานคือการนำเสนอการศึกษาค้นคว้า ทางวิชาการประเด็นใดประเด็นหนึ่ง โดยมีการนำเสนอตามลำดับขั้นตอน ก่อนหลังโดยผู้เขียนต้องเรียบเรียงการนำเสนอให้สอดคล้องร้อยเรียงกัน ทั้งเรื่อง และตรงกับจุดมุ่งหมายของการศึกษาจากจุดมุ่งหมายที่เราตั้งเอาไว้ก็คือวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับคุณโลก ต่อไปเรามาดูการเขียน เรามาดูการเขียนรายงานก่อนนะครับ หัวข้อการเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้านะครับคุณโลก มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับก็คือ 1. ขั้นตอนการเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าก็คือ 1. การเลือกเรื่อง สำคัญมากนะครับคุณลูกอันดับแรกเราต้องเลือกเรื่องก่อน เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นเครื่องมือกำหนดทิศทางของรายงานได้ ว่าจะออกมาในทิศทางใด มีความสั้นยาวเท่าใด จะต้องกล่าวถึงประเด็นใดบ้าง โดยการเลือกเรื่องที่จะเขียนสามารถกำหนดขอบเขตด้วย หลักปฏิบัติต่อไปนี้นะครับ5ประการด้วยกันคือ 1. เลือกเรื่องที่ตัวเองสนใจ 2. เลือกเรื่องที่ตนมีประสบการณ์ 3. เลือกเรื่องที่ผู้อ่านสนใจหรือเหมาะสมกับผู้อ่าน 4. เลือกเรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งผู้อ่านและผู้เขียน และ 5. เลือกเรื่องที่มีแหล่งศึกษาค้นคว้า ได้ง่ายเช่นเอกสารตำราผู้เชี่ยวชาญแหล่งข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับคือการเขียนโครงเรื่อง เมื่อเราได้เรื่องมาแล้ว เราก็จะมาถึงขั้นตอนการเขียนโครงเรื่อง การเขียนโครงเรื่องทำด้วยกัน ดังต่อไปนี้คือ 1. การรวบรวมหรือเรียบเรียงหมวดหมู่ความคิด เป็นยังไงนะครับก็คือขั้นตอนนี้ผู้เขียนจะต้องพิจารณาว่าจะนำเสนอเนื้อหาใดบ้าง โดยเลือกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาโดยตรงเท่านั้นแล้วตัดทอนเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้อง ส่วนที่2การจัดลำดับความคิดหรือการจัดกลุ่มความคิด เป็นขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากผู้เขียนรวบรวมความคิด และแตกประเด็นหลักประเด็นรองแล้วซึ่งในขั้นตอนนี้ผู้เขียนจะต้องนำกลุ่มความคิดที่รวบรวมไว้ในขั้นตอนแรกมาพิจารณา ให้ได้สาระเนื้อหาโดยครบถ้วน 3. การขยายแนวคิดหรือเรียบเรียงเป็นถ้อยคำ หลังจากที่เราจัดลำดับหรือจัดกลุ่มความคิดแล้วผู้เขียนควรเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมในโครงเรื่องแต่ละประเด็น เพื่อขยายแนวคิดให้สามารถเขียนได้ชัดเจน ต่อไปลำดับที่3นะครับก็คือการค้นคว้าหาความรู้ สามารถทำได้ด้วยกัน2วิธีนะครับ ข้อมูลจากเอกสารหลักฐานเป็นข้อมูลที่บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรมีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเช่นจดหมายเหตุจดหมายโต้ตอบวรรณกรรมต่างๆก็เขียนประเภทข่าวสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ต่อไปนะครับคุณลูกในหัวข้อที่4นะครับ เราต้องมีการเรียบเรียงเนื้อหา เพื่อ นำความรู้ที่เรารวบรวมมาทั้งหมด มาเขียนเนื้อหาขึ้นตามโครงเรื่องที่เราวางไว้ และนะครับก่อนสุดท้ายขั้นตอนนี้สำคัญมากคือมีการตรวจทานและแก้ไข เราต้องอ่านหลายๆ ครั้งนะครับว่า รายงานของเราโอเคไหมดีไหม ถ้าไม่ดีก็แก้ไขใหม่นะครับแต่ถ้าดีแล้วก็ ไปตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว หลังจาก ที่เราได้เจอหน้ากันนะครับเดี๋ยวจะให้ทำรายงานด้วยแต่ตอนนี้ให้ลูกทำแบบฝึกไปก่อนนะ แบบฝึกหน้าที่35นะครับ แบบฝึกหน้าที่35เดี๋ยวเรามาเขียนรายงานกันอันนี้คุณครูมีแนวคำตอบมาให้ด้วยแต่ว่าลูกสามารถคิดขึ้นมาเองได้นะครับ เขาให้โจทย์มาว่าฉันเบื่อ กับการตื่นเช้าขึ้นมาโรงเรียนฉันไม่เห็นว่าการมาโรงเรียนจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรต่อฉันเลย ใครกันนะที่เป็นคนคิดว่าเด็กต้องมาเรียนหนังสือ ฉันมีเพื่อนที่โรงเรียน แต่ทุกคนล้วนไม่อยากมาโรงเรียน เรามักจะหนีไปที่อื่น โดยไม่สนใจกฎระเบียบต่างๆของโรงเรียน ทุกเช้าที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันจะภาวนาให้ฉันไม่ต้องมาโรงเรียนอีก ประมาณนั้นนะครับมันช่วงนี้โควิดไม่ต้องมาโรงเรียนใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นนะครับ คุณลูกครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณครูทำเอาไว้แล้วนะใครจะตามคุณครูก็ได้หรือใครจะคิดมาเองก็ได้นะครับจากหัวข้อกำหนดข้างต้นนะครับคุณครูศึกษาค้นคว้ามา เป็นเรื่องว่า พัฒนาการการศึกษาไทย สรุปผลการศึกษานะครับ ในอดีตการศึกษาสงวนไว้สำหรับผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงจะต้องเรียนรู้ งานบ้านงานเรือน จนเมื่อประเทศไทยนะครับสยามตอนนั้นเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ว่าจะสร้างความเจริญให้แก่คนในชาติได้ จึงมีการจัดตั้งโรงเรียนขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงสามารถเข้ารับการศึกษารวมไปถึงการจัดให้มีการเขียนหนังสือเรียนหนังสือขึ้น ปัจจุบันคนเข้าถึงการศึกษาง่ายขึ้นมีกระทรวงศึกษาธิการดูแลเรื่องการศึกษาของคนในชาติโดยตรงการศึกษาไทยจึงได้มีการพัฒนามาโดยตลอดและคาดว่าในอนาคตการศึกษาจะต้องดีกว่านี้ เหมือนกับที่ว่าพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับให้เด็กผู้หญิงได้เข้าให้ผู้หญิงไม่ต้องเด็กหรอกให้ผู้หญิงมีสิทธิ์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทุกอย่างการศึกษาด้วย จึงมีการจัดตั้งโรงเรียน สวนกุหลาบขึ้นมานะครับนั่นเองคุณโลก เพราะฉะนั้นเราต้องมองเห็นว่าการศึกษามีความสำคัญมาก ลูกดูข่าวต่างประเทศไหมที่มีประเทศที่เขามีปัญหาเรื่องการศึกษาอยู่เช่นด้อยการศึกษาประเทศที่พัฒนาช้าเพราะการศึกษาเราไม่ได้พัฒนาอย่างเต็มที่ นะครับดังนั้นลูกการศึกษาเหมือนกับศาสนาอิสลามของเราเขาบอกแล้วว่านบีบอกไว้ว่าเราจงศึกษาตั้งแต่ในเปล จนถึงหลุมฝังศพเห็นไหมลูกการศึกษามีความสำคัญมากอย่ามองว่า เรียนแล้วจบแล้วพอแล้วอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว มนุษย์เราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว พร้อมที่จะรับความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เหมือนครูครูเป็นครู ครูก็ต้องเรียน ครูก็ต้องศึกษาความรู้ ไม่ใช่เป็นครูแล้วไม่ต้องเรียน ไม่ใช่นะครับ เป็นครูยิ่งต้องเรียน เพราะต้องหาความรู้เยอะแยะมากมาย ดังนั้นเราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว อย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว ที่จะเทอะไรมันก็ไม่รับแล้ว มีแต่ล้นออกมาอย่างเดียวนะครับคนโลกที่น่ารัก ดังนั้นการศึกษามีความสำคัญนะครับ ลูกคิดหัวข้อขึ้นมาเองได้เลยเหมือนที่คุณครูเล่าอย่างเงี้ยคิดมาเองได้เลย จากข่าวจากประสบการณ์ จากอินเทอร์เน็ต จาก YouTube จาก Facebook ที่เราเห็นอยู่นะครับ สามารถคิดเองได้ แต่ถ้าใครคิดไม่ออกก็ตามแนวทางของคุณครูก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์